ตอนนี้ผมก็เดินทางมาฮอดเฮือนพี่สาวแล้วนะครับ เดี๋ยวสิพาเพิ่นเอาเงินนิวซีแลนด์นะครับ ไปแลกเงินบาทบาทสิได้เท่าใดนะครับคอยติดตามเบิ่งนะครับ ดอลลาร์นิวซีแลนด์นี่แหละครับ ใบละห้าสิบดอลลาร์ แต่ตีเป็นดอลลาร์หนึ่งก็เป็นเงินไทยประมาณ สำหรับมื้อนี้นะครับเราก็สิ เดินทางพาพี่สาวไป พุ่นละครับ ไปธนาคารเพื่อเอาเงินไปแลกนะครับ ลูกสาวเพิ่นทำงานอยู่ที่นิวซีแลนด์เพิ่นได้เงินนิวซีแลนด์มา เพิ่นสิเอาไปแลกเป็นเงินไทยนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามเบิ่งว่า เงินนิวซีแลนด์เป็นแนวใด ไปแลกเป็นเงินไทยมันสิได้เท่าใดนะครับ เดี๋ยวผมสิพาเพิ่นไปมื้อนี้พี่สาวผม เพิ่นกะ ไปบ่มีผู้พาไปเนาะครับ ลูกชายเพิ่นก็ยากทำงาน เพิ่นก็ให้ผมพาไป ผมก็สิพาเพิ่นไปธนาคารพุ่นล่ะครับ หรือว่าเซเว่นนะครับ เขาว่าเพิ่นรับแลกเงิน เดี๋ยวสิไปถามเบิ่งว่าเซเว่นรับแลกบ่ถ้าเซเว่นบ่รับแลกก็สิไปธนาคารนะครับเอาคอยติดตามเบิ่งครับ การแลกเงินของนิวซีแลนด์ สิแลกเงินไทยได้เท่าใดเดี๋ยวผมสิเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาฮอดเฮือนพี่สาวแล้วนะครับ เดี๋ยวสิพาเพิ่นเอาเงิน ของ นิวซีแลนด์นะครับนี่ครับบ้านพี่สาว ไปแลกเงินบาทบาทสิได้เท่าใดนะครับคอยติดตามเบิ่งนะครับ เงินนิวซีแลนด์ ไปแลกเป็นเงินบาท มันสิได้เท่าใด ตอนนี้มาฮอดมาถึง เงินพี่สาวแล้ว เดี๋ยวสิพาเพิ่นน่ะไปแลก ธนาคารหรือว่าเซเว่นนะครับหม่องที่เขารับแลก คอยติดตามเบิ่งครับ ว่าเงินนิวซีแลนด์เป็นจังได นี่ครับเงินนิวซีแลนด์ครับ เงินนิวซีแลนด์ใบละห้าสิบ บ่รู้ว่าห้าสิบหยังนะครับนี่ครับมันเด่นมาเป็นใบละห้าสิบนี่ นี่ครับ อยู่นี่ก็ประมาณสามสิบใบ สิลองไปแลกเบิ่ง เซเว่นหรือว่าธกสหรือว่าธนาคารกรุงเทพนะครับ เพิ่นสิรับแลกให้เท่าใดนะครับ ใบห้าสิบของนิวซีแลนด์นี่ มันสิแลกได้เงินไทยอยู่ประมาณเท่าใด นี่ครับ อยู่บ้านพี่สาวนี่แหละสิพาเพิ่นไปแลกเนาะครับ ลูกสาวเพิ่นทำงานได้มาจากนิวซีแลนด์ นี่ครับพี่สาวกับผู้นี้ละนี่ครับ
จ้า
นี่ครับ ผมก็สิพาเพิ่นเอาเงินไปแลกเป็นเงินไทยเนาะครับ อ่ะคอยติดตามเบิ่งว่า ตอนแรกแล้วมันสิได้เท่าไหร่นะครับ ผมสิเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งอีกทีหนึ่งตอนแรกแล้ว อันนี้บ่รู้ว่าเป็น ห้าสิบ
จักหาสิบหยัง
เหรียญหรือว่าห้าสิบอิหยังครับเงินนิวซีแลนด์บ่รู้ว่าเขาเอิ้นเป็นเหรียญหรือว่าเอิ้นเป็น อิหยังนี่นะบ่เข้าใจ
อืม
ผมก็บ่เคยเห็นนะครับเงินนิวซีแลนด์
เอาเอาใส่กระเป๋าว่าดูแล้วว่าคือยังบ่มีเงินนี่
นี่ครับ
<laughs> บ่ดีใจอยู่
อ่ะเดี๋ยวผมสิไปแลกเบิ่งว่ามันสิได้เท่าใดนะครับแลกเป็นเงินไทย ใบห้าสิบนี่บ่รู้ว่าห้าสิบหยังครับนี่ สิว่าห้าสิบเหรียญก็บ่แม่นครับ อ่ะ คอยติดตามเบิ่งครับแลกแล้วมันสิได้เท่าใดห้าสิบใบห้าสิบเขานี่ มันสิแลกเป็นเงินไทยได้เท่าใด เดี๋ยวผมสิเก็บภาพบรรยากาศในเบื้องตอนแรกแล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็เดินทางมาจะไปแลกเงิน มาถึงบ้านพี่สาวแล้วครับ นี่ครับไปแลกเงินอยู่ธนาคารกรุงเทพครับเอาเงินดอลลาร์ของนิวซีแลนด์ ไปแลก ใบละห้าสิบเหรียญครับเขาเอิ่นว่า เขาเอิ่นว่าเงินดอลลาร์นิวซีแลนด์ว่าซั่น ใบละห้าสิบ ที่ผมทายลงไป เดี๋ยวผมสิเอาให้เบิ่งอีกครับ ใบเดียว นี่ครับ เงินนิวซีแลนด์ครับ ดอลลาร์นิวซีแลนด์นี่อันนี้ หลานสาวว่าดอลลาร์นิวซีแลนด์ว่าซั่น เขาจะเป็นใบละห้าสิบดอลลาร์ออกมาครับนี่ ผมมาไปแลกอยู่ธนาคารกรุงเทพ สาขาอำเภอวาริชภูมิเรทเงินมื้อนี้เพิ่นแลกให้เงิน ดอลลาร์นิวซีแลนด์นี่ ห้าสิบ ห้าสิบเหรียญนี่ แลกได้เงินไทยเก้าร้อยสามสิบห้าบาท ก็ตกอยู่ประมาณ ดอลลาร์ละสิบแปดบาทห้าสิบตังค์นะครับถ้าตีเป็นดอลลาร์ ของนิวซีแลนด์กับประมาณนี้ครับ เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง ไปนี่ นี่ครับใบที่ เฮาเอาเงิน ดอลลาร์นิวซีแลนด์ไปแลก อยู่ธนาคารกรุงเทพนะครับ ดอลลาร์นิวซีแลนด์สามสิบใบ แลกเป็นเงินไทยได้ สองหมื่น สองหมื่นแปดพัน
ห้าสิบบาท
มานะครับ สองหมื่นแปดพันห้าบาท นี่ครับ เพิ่นอาจสิหักภาษีไอ้หักค่าธรรมเนียมไปแล้วนะครับ ก็เหลือสองหมื่นแปดพัน ห้าบาท ปกติผมคูณเบิ่งมันสิตกอยู่ประมาณสองหมื่นแปดพันห้าสิบบาท เพิ่นอาจสิหักภาษีไปสี่สิบห้าบาท ก็เลยเหลือสองหมื่นแปดพันห้าบาทครับ นี่ครับ นี่คือเงิน เหรียญ เงินดอลลาร์นิวซีแลนด์ครับ ดอลลาร์นิวซีแลนด์ไปแลกสามสิบใบได้ สองหมื่นแปดพัน ห้าบาทครับเหลือจากคุณฮัก ค่าธรรมเนียมแล้ว นี่ครับ เงิน ดอลลาร์นิวซีแลนด์นี่แหละครับ ใบละห้าสิบดอลลาร์ แต่ตีเป็นดอลลาร์หนึ่งก็เป็นเงินไทยประมาณสิบแปดบาทห้าสิบครับ ช่วงนี้ เอาเก็บภาพบรรยากาศในเบื้องครับ นี่คือเงิน ดอลลาร์นิวซีแลนด์ครับนี่ครับ